วันนี้เมเปิ้ลก็จะพาสาวๆทุกคนมาแต่งตัวกันค่ะ ด้วยเสื้อผ้ามือสองแบรนด์แท้มั่นใจได้ จากราคาเต็มแบบว่า 2,000 3,000 บางตัว 7-8,000 นะทุกคนมาเห็นในเว็บไซต์นี้คือแบบราคาหลักร้อย ปาวลินอลาวแมงโก้โพเมโลยูนิโคซาร่า สวัสดีค่ะ อยู่กับเมเปิ้ลจากช่อง Maple Story นะคะ วันนี้เมเปิ้ลก็จะพาสาวๆทุกคนมาแต่งตัวกันค่ะ ด้วยเสื้อผ้ามือสองที่เมเปิ้ลไปตามช้อปปิ้งมานะคะ นี่เยอะมากทุกคน คือยุคนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าหลายคนก็เป็นสายแฟร์สายแบบคาเฟ่สายเที่ยวใช่ไหมบางทีเราก็ชอบแบบว่าถ่ายแบบมีเสื้อผ้าใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ ที่จะแบบว่าเวลาเราแบบแต่งตัวไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยอยากจะใส่เสื้อผ้าซ้ำบางคนใส่เสื้อผ้าถ่ายรูปครั้งสองครั้งก็เบื่อแล้วนะคะ ก็แบบว่าเปลี่ยนใหม่ การที่เราจะแบบว่าไปเสียเงินราคาหลักพันสองพันสามพันแบบซื้อเสื้อผ้าหนึ่งตัวแต่แบบใส่ครั้งเดียวสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเสียดายเงินเนาะยุคนี้เราก็ต้องประหยัดนะคะ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาลองช้อปปิ้งเสื้อผ้ามือสองกันคือเป็นอะไรที่แบบ save cost ของเราได้เยอะมากจริงๆ โดยเฉพาะเสื้อผ้ามือสองที่แบบยังสภาพดีอยู่อะไรอย่างเงี้ย คนที่เขาปล่อยต่อมาเขาใส่แค่ครั้งสองครั้งค่ะแบบตัวหนึ่ง150 200 350 อย่างเงี้ยตัวเอง จากราคาเต็มแบบว่า 2,000 3,000 บางตัว 7-8,000นะทุกคนคือแบบเอามาขาย 200อะไรอย่างเงี้ยแล้วเสื้อผ้าเขาสภาพดีนะ ที่เว็บไซต์ www.favotage.com นะคะ ก็คือเสื้อผ้าของเขาว่าเป็นแบรนด์แท้มั่นใจได้ คือเขาแบบไม่ได้สนับสนุนสินค้าลอกเลียนแบบนะคะทุกคน มีแบรนด์อะไรบ้างโพเมโลก็มี อันนี้ก็จะเป็น Just p a จริงๆ ออกเสียงผิดนะทุกคนเขาต้องเรียก Just p a เนาะแต่ว่าคนไทยส่วนมากเราก็จะแบบ Just p a นะจ๊ะ เป็นเดรส ลายทางแบบกรุบกริบ น่ารักใส่เที่ยวได้ อันนี้จะเป็นลินอลาวหวานหวานใสหวาน น่ารัก ฟุ้งฟิง เวลาไปดินเนอร์ ไปทานข้าว ไปออกเดท ลูกคุณหนู ลูกคุณหนู นะจ๊ะ แล้วก็มีซาร่า อารมณ์แบบแกล้งหนาวเธอ <laughs> เออ น่ารัก แต่มันก็ยังแบบไม่ใส่ไม่ยากอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นแขนสั้นไงตัวเอง มีปรับแบบปักปักมีมุกด้วยนะ อันนี้ช็อปมาแบบ 200 บาททุกคน คือถ้าเข้าช็อปไปยังไงก็ต้องราคาหลักพันเนาะ นี่ตัวนี้อันนี้โพเมโล บาร์บี้น่ารักกรุบกริบนะคะ คือชอบผ้าแบบนี้แหละ เป็นผ้าแบบผ้าทวีตนะคะ ใส่มาแล้วรู้สึกว่าเออแบบไฮโซดีแบบราคาหลักร้อยทั้งนั้นนะทุกคน มีตัวไหนอีก อันนี้เป็นซาร่า match กับยีนก็ได้นะคะ match กับยีน ก่อนจะพาไป mix and match เดี๋ยวให้ดูเสื้อผ้าก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า น้องเขามีความน่ารักเพราะว่าเขามีโบข้างหลังด้วยแหละตัวเธอนะคะ อันนี้คือ match กับยีน match กับกระโปรงสั้น กางเกงสแล็กก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบเสื้อสไตล์ crop ตัวสั้นๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นจัมสูททุกคน ไปส่องสัตว์ได้ไหมใส่ไปแบบเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารัก ไปแบบซาฟารีอย่างเงี้ยได้อยู่นะตัวเนี้ยเว็บไซต์เนี้ยเขามั่นใจได้ว่าเป็นของแท้นะคะ แล้วก็ราคาหลักร้อยทั้งนั้นเลยเอาเสื้อตัวเมื่อกี้จัมสูทเขามีเข็มขัดให้ด้วยนะตัวเองนะคะ แล้วก็จะมีชุดเซ็ตอันนี้โพเมโลจ้า คือแบบว่าอยากจะเมามากทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้เราไปที่ช็อปมาใช่ไหมเซ็ตนี้เราอยากได้มาก แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อเสียเงินซื้อที่ช็อปเสื้อตัวนึงก็แบบพันกว่าบาท กระโปรงอีกก็ประมาณแบบขั้นต่ำๆก็ต้องแบบ990ก็1,000นะคะ เซ็ตนี้ก็ต้องราวๆราคาประมาณแบบ 2,000 กว่า แต่พอเรามาเห็นในเว็บไซต์นี้คือแบบราคาหลักร้อยเราต้องรีบคว้าไว้แล้ว มีความเป็นแบบจับจีบตรงปลายกระดุมมุกมุก อันนี้ก็เป็นเสื้อนะคะของโพเมโลเหมือนกันเสื้อเป็นไซส์ M จริงๆเสื้อ crop แบบนี้ก็เอาไปใส่กับยีนก็ได้นะ เอาไปแบบ match คือไม่จำเป็นต้องใส่แบบเป็นเซตตลอดเวลาอะไรเงี้ยถ้าที่เมเปิลนำมาโชว์ทั้งหมดนะคะ อันนี้คือไม่ได้ซื้อพร้อมกันนะ บางตัวก็ใส่ไปบ้างแล้ว บางตัวก็ยังไม่ได้ใส่นะคะ ทุกคน ใครที่แบบว่าอยากได้เสื้อผ้าดีๆ คุณภาพดีๆ เดี๋ยวเมเปิลพาไปดูดีกว่าว่าในเว็บไซต์ของเขามีแบรนด์อะไรบ้าง มีเสื้อผ้าสไตล์แบบไหนกันบ้างค่ะ ทุกคนเมเปิลก็จะเข้าเว็บไซต์มานะคะ www.favotage.com นะคะเราก็จะเห็นเลยว่าตั้งแต่หน้าแรกของเขาเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยค่ะว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งเสื้อผ้ามือสองและเสื้อผ้าแบรนด์เนมมือสองนะคะ ในราคาที่แบบสบายกระเป๋า ก็จะมีเสื้อผ้ามือสองญี่ปุ่นเกาหลีอเมริกาวินเทจฮิปสเตอร์มีแบรนด์เนมสินค้าคุณภาพราคาพิเศษนะคะ นี่ค่ะคำว่า favotage เนี่ยมาจาก favorite นะคะบวกกับคำว่า vintage อันนี้เขาจะเขียนไว้เลย และที่สำคัญเนี่ยมั่นใจได้ว่าสินค้าทุกตัวที่สั่งซื้อไปเป็นของแท้แน่นอนนะคะ การันตี พอเราเลื่อนขึ้นมาค่ะทุกคน เราก็จะเห็นสินค้าที่เขาแนะนำมานะรหัส 004 แบรนด์เชียร์บายทารา ไม่น่าเชื่อ 290 บาท เป็นไปได้ยังไง แบรนด์นี้เสื้อผ้าแพงมากเลยทุกคนแบบมือหนึ่งนี่ 6,000 7,000 นะพูดจริงๆ มีฟรอนต์นายมีลินอัลลา มียูนิโคลนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ยอดนิยมก็จะมี CCOO Chaps นะคะ Chaps มี EP H&M Just Pound ลินอาลา Mango Pomelo Uniqlo Zara ก็เป็นแบรนด์ที่เราแบบรู้จักกันดีอยู่แล้วนะ คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเข้าช็อปไปราคาก็แบบ 2,000 บวกบวกพันบวกบวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็เขาจะเขียนว่าหมวดหมู่สินค้ามีอะไรบ้างนะคะ เราสามารถตามหาเสื้อผ้าที่เราอยากได้ตามหมวดหมู่ เช่นเสื้อกระโปรง กางเกง เดรสนะคะ หรือว่าใครอยากได้จัมสูทแบบนี้แล้วก็คลิกเข้าไปดูได้ ก็จะมีหมวดที่เป็นอื่น ๆด้วยนะคะทุกคนเมเปิลจะพาทุกคนมาช็อปกันนะคะ ดูซิว่าตอนนี้แบบเว็บไซต์เขามีอะไรน่าสั่งซื้อกันบ้าง อ่ะแล้วเข้ามานะคะ ตอนนี้มาดูเมนูกัน อันนี้ของกางเกง Just p o w ทุกคนใส่ได้นะ คือไม่แนะนำให้ดูจากแบบว่าฉันเคยใส่ไซส์ S ก็ต้องซื้อไซส์ S ทุกแบรนด์นะคะ อันนี้คือแนะนำให้ดูไซส์ก่อนเขาจะมีเขียนไว้เลย อย่างกางเกงตัวนี้ Just p o w 350 บาทนะคะ เอว 27 นิ้ว สะโพก 34 ยาว 35 คืออันนี้เอวได้สะโพกไม่ได้นะคะ ทุกคนอาจต้องเลื่อนผ่านนะจ๊ะ อย่างเสื้อตัวนี้แบรนด์จาก Lookbook อก 34ฉันใส่ได้ใส่ได้ ความยาว 20 นิ้ว สภาพ 85% ราคา 290 บาทนะคะ Uniqlo เอว 28 สะโพก 36 อันนี้เป็นกางเกงทุกคน สีแดงแบบแดงเบอร์กันดีรหัส 049 ความยาวกางเกง 32.5 นิ้ว สภาพ 98% อุ้ยสภาพนางฟ้า สั่งดีกว่า หยิบใส่ตะกร้า ตืด เลือกซื้อสินค้าต่อ ที่นี่เขาคัดสภาพมาให้ด้วยนะแล้วก็คือเหมือนแบบ ก็คือจะแบบน่าจะสภาพแบบ 80% ขึ้นไปอ่ะทุกคนถึงจะเอามาแบบว่าวางขายในเว็บไซต์นะคะ ก็คือเขาจะแบบระบุมาให้เลยว่าสภาพกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แบบนี้ แล้วราคาดี เสื้อน้องแมว Pretty Girl อันนี้ก็น่ารัก เว็บไซต์นี้นะคะเขาก็จะมีแบบว่ากระทู้หัวข้อให้แลกเปลี่ยนสินค้ากันด้วยนะคะ แลกเปลี่ยนเสื้อผ้า สมมุติว่าถ้าเกิดเมเปิลเนี่ยมีเสื้อตัวนี้ อยากจะส่งต่อปล่อยต่อนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์แล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นหัวข้อกระทู้นะคะ เป็นพื้นที่ส่งต่อตามหาแลกเปลี่ยนเสื้อผ้าแบรนด์เนมมือสองฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย เช่นเสื้อตัวนี้แบบอ่ะ ฉันเบื่อแล้วไม่อยากใส่อย่างเงี้ยก็เข้าไปได้นะคะ ที่หัวข้อนี้ มีห้องแลกเปลี่ยนเสื้อผ้า มีห้องชวนคุยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นกระทู้ดีๆนะคะ บอกนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อเสื้อผ้าเนี่ยเราต้องสมัครสมาชิกก่อนนะคะ อย่างเมเปิลเนี่ยสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน วิธีการสมัครสมาชิกค่ะ เข้าสู่ระบบจะเข้าได้นะคะ คือสมัครได้ 3 แบบแบบอีเมล รหัสผ่าน แล้วก็ใส่ไปตามปกติได้เลย หรือจะเข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะคะกับเข้าสู่ระบบด้วย Google อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ สมัครสมาชิกก่อนที่เราจะไปลงโพสต์ในกระทู้หรือว่าช้อปปิ้งเสื้อผ้าได้นะคะ เดี๋ยวเมเปิลนะคะจะพาทุกคนเนี่ยมา mix and match กับสไตล์เสื้อผ้าให้ดูนะคะ ที่ตามไปช้อปปิ้งมากับเพจเสื้อผ้ามือสองใส่ไปเที่ยวได้นะคะลุคแบบนี้ หรือใส่ไปแบบว่า ไปเดินห้างไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยไปดินเนอร์ก็ยังได้นะคะ ลุคนี้ก็เป็นลุคสุดท้ายที่ Maple Mix and Match มาให้ดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคร่าวๆที่ Maple ได้ช้อปปิ้งสินค้าเสื้อผ้ามือสองนะคะ มาลอง Mix and Match ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ยุคนี้บอกได้เลยว่าอันนี้คือมีประโยชน์จริงๆทุกคน คือนอกจากเราจะได้เสื้อผ้าสวยๆ ได้แบรนด์แท้ในราคาหลักร้อยแล้วเราก็ได้ประหยัดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีเสื้อผ้าอยากส่งต่อเนี่ยก็สามารถเข้าไปแชร์เข้าไปแบ่งปันได้เพื่อที่ทุกคนจะได้มีรายได้กันนะคะ ใครอยากได้เสื้อผ้าสวยๆราคาเบาๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้ www.favotage.com นะคะ Instagram Facebook หรือเข้าไปสอบถามที่ทาง LINE ก็ได้เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วย คลิปนี้เมเปิลไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ